สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยู่กับช่องพังอุ้มบุญนะคะ
สวัสดี แม่ๆทุกท่านครับ
สวัสดีแม่แม่ FC พ่อพ่อ FC นะคะ ทุกท่านนะคะ วันนี้
ทุกช่องของเราพังอุ้มบุญครับ วันนี้จะพาลูกสาวไปย่างครับ
พาลูกสาวไปยัง
ครับแต่งตัว
อีหยังนะมาอุยุอะหยะเฝ้าแท้
ความงามก่อน
ฮะ
เนี่ย
คือจังเฝ้าแท้
เห็นความงามก่อนจะออกเดินทางครับ
โอ้ย
เห็นความงามก่อน เห็นความงาม
ขนมขนม เอา
ที่หอบเอาหอบเอาพี่กันครับ
เฝ้าเนาะย่านเขาญาติ
ไปอีกไหมเนี่ย
ท่องแล้วสิญาติเออสาสูสาใสอยู่ ลูกสาวข่อยกินส่วนลวดแท้ ฮะสาวคนงามก็กินส่วนลวดแท้
ครับแต่ง ผมให้ลูกสาวกันครับ
แต่งทรงผมให้ลูกสาว
ผม งามผมข่อยดีผมคือข่อยมาใส่
ผมยัง เอองามปลาลำปลาเหลือ เบิ่งขนมซาสูซาไซอยู่เฝ้าแห้ง ย่านเขาญาติ
โอ้
แต่งสวยแท้มื้อนี้
เขียนคิ้วก่อน
หืม
เบิ่งพอสิเขียนคิ้วงอนๆให้ คิ้วงอนเลยนี่เนาะ
เขียนคิ้ว
งอน ก้อนผมแดง
เฮ้ย เสียงเว้าอหยังทักทาย คืองามแท้ แต่งตัวงามๆยางอ้อมบ้านติ เขียนคิ้วก่อนออกจากบ้าน เออ
มันงามออกบ่ได้ ให้ผมก่อน ผู้สาวสิบ่แนมผู้บ่าวสิบ่แนม ผู้บ่าวแนม
ลูกสาวงามก็จังสิล่ะพี่น้อง ลูกสาวก็บ่ฮู้หยังกินอย่างเดียว ยืนดีๆยืนดีๆ
อุ้ย โอ้ยังติด แต่ผมเอางาม
งามแล้วงามแล้ว
แก้มแดงจังหน่อย แดงแดง แดงจักหน่อย นะ
สวยแท้เลิศเลยค่ะลูกสาวเลิศแล้ว แล้วเป็นจังได <laughs> คืออยากโกพี่น้อง กินเอากินเอาจักเอียง ย่านเขาย่าน
กินสมโตเขาแล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ อ้าว ที่ไปใส่ก็แต่งตัวให้อยู่ ถ้าแป้ง ถ้าแป้ง ถ้าแป้งน่ารัก แป้งน่ารักมา เฮ้ยเฮ้ย กูองตอง เอามาหาย โอ้มันตีงามแล้วก็ขึ้นครับ เอาไปเอาไป หอมแท้
ถ้าแป้งหนานวลไปหาผู้เบาติ ไปอ้อยนุ่ม
มาเพ่มาเพ่ มาเพ่เร็วเพ่เร็ว
โอ้ยจักเอียงหรอกเนาะคือแม่งองแงง หากินอย่างเดียว เขาพันได้ไปดอกท้องเขาพันได้ไปท่านงามออกจากบ้านบ่ได้ พ่อก็อยากให้งามลูกก็ยืนบ่อยู่ พ่อก็อยากให้งามลูกก็ยืนบ่อยู่เอาล่ะพี่น้อง
มาเพ่
งามปลำปะเหลือ
แม่มันคือว่าเขาคือละโม่เหรอ เอาทั้งนี้ละ
โอ้ยเนาะ
ลุง
คนงาม จ้าขายอย่างนั้นนั่นนั่น ไป ได้เวลาหาเลาะแล้ว
เราก็รอแล้ว นะ ไป ไป
ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้ามามา
ค่อยค่อย
สวยนะคะสวยเลิศเลิศค่ะ งามปลำปะเหลือ
ไปเอา
งามคักเลย ไปใส่ฝ้าวแท้ ฮะ คือฝ้าวแท้ ฝ้าวมาหากินกอไผ่ เออ
เข้าใจเข้ามา เข้ามา
ฝ้าวคักฝ้าวแน่
เอา
หากิน
คิวโกงแก้มแดง
แก้มแดงจึงครึ่งอยู่
เฮ้ย หัวหยอง เฮ้ย เฮ้ย
โมโหอยู่
เอา เอา เอาแล้วเนี่ย ยังแบบเว้ย
สาวคนงาม ไป หาเลาะ หาเลาะผู้บ่าวอ้อยผู้บ่าวท่าแก้มแดงๆ หาอ้อยผู้บ่าวแล้วพี่น้อง เออ อ้อยผู้บ่าว เหงอ จมหยัง เป็นหยัง มันงามแฮง บ่อยากไป
ไป
อุ้ย งามแฮงแล้วบ่อยากไป เป็นจังได ฮะ เออ เป็นหยังล่ะ ฮะ เป็นหยัง เป็นหยัง ถือกินนี่หยังบ่ผู้ใดเป็นหยัง ถือกินผู้บ่าวติ
ใส่
เฮ้อไปบ่ได้แล้วพี่น้อง ไปบ่ได้แล้ว ถือกินผู้บ่าว ถือกินนี่หยังบุนี่ห้องกากๆเลย
ฮะ
ฮะ
ยัง
ไปบ่ได้ไปบ่ได้
เป็นยังเนาะ
บ่ไปบ่ไป
ไป ยัง
<laughs> ห้องกากๆเลยพี่น้อง งามโพด
ว่าแต่งไงครับ
เอองามโพดแล้วบ่กล้าย่าง
มา
บ่กล้าไปแล้ว รถตะหนอม รถตะหนอม
มา
<laughs> ยิน เป็นจังได ฮะ เป็นนี่หยัง บ่อยากไปเลยถือกินหยังบุนี่ ฮะ
ไปบ่
เด็กน้อยบ่ไปเลย
ไปสู้มันจะหน่อย
ไปบ่ได้เลย จักได้กินนี่ยังมุ่นนี่
มามา กินสั่งทุกมันยัง
แม่นอาจสิแม่นอยู่ เออ นี่เด้นี่น้ำมันย่อยไปเรื่อยอยู่นี่ จำพ่อดอกอุ้มห้องนี่ น้ำมันย่อยเป็นหยดเป็นหยดอยู่นี่ แม่นแท้ๆล่ะข้อยว่า
มันตก
ได้ยิน ได้กินเขาปล่อยไปบ่เป็นแล้วท่านี้ได้ยินได้กินผู้เบา
ย่าน
ย่านช้างตกมัน
มา มา
บ่ไปแล้ว
ไป
ฮ้องกากๆเลยลูกข่อย เอาแล้ว สาวแก้มป่อง ได้กินผู้บ่าวตกมัน น้ำมันย่อยเลย
น้ำมันออก
น้ำมันออก ไปบ่เป็นเลย ฮ้องอย่างเดียวเลยเท่านี้ ย่านเขาติ ได้แต่กินก็ย่านแล้วมันไว้ล่ะ
บ่ย่านได้อล่ะ เสียงฮ้องบ่ย่าน
ฮะ บ่ย่าน
แคบยังบ่ย่าน
สาวแก้มป่อง หน้านวลปุยลุย ฮ้องกากกากอยู่ ได้กินผู้บ่าว ผู้บ่าวตกมันย่างไปนี่ <laughs> คนสวยเนาะ คนสวยผิดปกติเด้ <laughs> งามโพดมื้อนี้พ่อแต่งให้งามโพดเลยไปบ่เป็นเลย แต่กินผู้บ่าวหอมห่วยๆเลยติล่ะ ฮะ ได้กินผู้บ่าวไปบ่เป็นเลย จมสุดทางแล้วเท่านี้ ไปไป
มา
หน้ากะนวลปุยลุย จมแล้วท่านี้จมแล้ว <laughs> จมจม ฮ้องกากากเลย ได้กินผู้บ่าวไปบ่เป็นเลยค่ะพี่น้อง นึกว่าแต่เป็นหยัง <laughs> ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ